ทหารค่ะได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมเครื่องจักรกลรถขุดตักรถขุดตักนะคะ ไปเร่งขุดลอกปรับพื้นที่ และทำแนวตลิ่งตลอดจนบรรจุกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะที่จังหวัดเลย แต่ที่บอกว่าจังหวัดเลยก็หนักเนี่ย
อืม
<laughs> จังหวัดเลยนะคะก็ได้รับอิทธิพลจากทั้งปริมาณน้ำฝนมวลน้ำฝนรวมไปถึงแม่น้ำเลยที่ขึ้นอย่างแบบโหมาเร็วมากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อา
ทางด้านของพันเอกณัฐชัยปัญญาใสค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ก็ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมกับเครื่องจักรกลรถขุดตักนะคะ ไปเร่งขุดลอกปรับพื้นที่ เอากำลังพลไปช่วยทำความสะอาดบ้านของบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบโอ้โหดูดิน้ำแรงมากเลย
โอ้โฮ
น้ำแรงมากนะคะอ่ะพี่ทหารก็เลยไปช่วยค่ะ
ค่ะ
ทั้งไปช่วยขนของขึ้นที่สูงด้วย ไปช่วยอพยพคนไปที่ปลอดภัยด้วย แล้วก็บ้านไหนที่น้ำมันลดลงแล้วคนสามารถกลับเข้าไปอยู่ได้เนี่ยเขาก็พากำลังพลเนี่ยแหละค่ะ
นี่
ไปช่วยทำความสะอาดค่ะ
อามาช่วยกันอืม
ไปช่วยทำความสะอาดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำแนวตลิ่งตลอดจนบรรจุกระสอบทราย ป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าพื้นที่อีกรอบด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนายังได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วนะคะ พร้อมด้วยเครื่องมือและยุทโธปกรณ์เฉพาะกิจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบน รถวางสะพาน เครื่องหนุนมั่นนะคะ หรือว่า Mobile Floating Bridge นะคะ สำหรับกรณีสะพานขาดหรือว่าเสียหายนะคะ
อื้อหือ
รวมไปถึงเครื่องมือช่าง รถครัวสนาม และรถผลิตน้ำประปาเคลื่อนที่ และยังได้มีการวางกำลังและยุทโธปกรณ์ในระดับเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
อืมผู้สูงอายุนะคะ
นี่
เวลาน้ำมาแบบนี้ อย่าออกมาเลย <laughs> อันตรายมากเลย่นะคะ
ใช
น้ำแรงมาก